ออมสุชายันรัก แปด ปี แอมพิธานราบรื่นชินอักษรย่อรักร้าวทุกไตรมาสพร้อมแต่ง แต่ยังไม่ใช่ปีนี้ขอโฟกัสธุรกิจก่อนรอฤกษ์งามยามดีครบรอบ แปด ปียิ่งคบนานยิ่งเข้าใจไม่หวือหวาเหมือนคบกันแรกๆแต่ไม่สร้างความทุกข์ให้กัน คบหาดูใจกันมา แปด ปีแล้วสำหรับคู่รักนางเอกสาวออมสุชามานะยิ่ง และแอมพิธานองโฆสิตถึงแม้จะเจอกระแสข่าวเมารักร้าวอยู่เรื่อยๆแต่ทั้งคู่ก็ไม่หวั่นไหวแถมเติมความหวานให้กันจนหลายคนอิจฉาและตามเชียร์ให้ลั่นระฆังวิวาเสียที ล่าสุดออมสุชาได้อัปเดตความรักหลังมาร่วมงานเปิดตัวซีรีส์เรื่อง สามสิบ เพิ่งเริ่มต้น The Thirsty Thirty ณ โซน เอ็ม Wonder ชั้น หก ศูนย์การค้า เอ็ม สฟีบอกพร้อมแต่งแต่ยังไม่ใช่ปีนี้แน่นอนไม่กดดันก็ยังไม่ได้มี plan เลยก็ยังเป็นเหมือนเดิมแต่ว่าเราก็ยังรักกันดียังอยู่ด้วยกันดีก็มีคุยแต่ว่าอะไรที่มันไม่ได้เป็นวันนั้นวันนี้ เราก็ไม่อยากพูดคือคนเราคบกันคือเราต้องมีคุยร่วมกันอยู่แล้วอันนี้เป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าไม่ใช่ต้องเดือนนี้วันนี้คือยังไม่มี ถึงแม้จะเจอกระแสข่าวเมารักร้าวแต่ก็ไม่หวั่นไหว อักษรย่อออมตลอดเลยคือทุกไตรมาสจะเป็นอักษรชมันมาตลอดก็ดีใจที่เขายังนึกถึงเราอยู่ก็ยังมีนึกถึงได้ยังอยู่ในวงจร แต่คือไม่เครียดเรารู้ว่ามันแบบเป็นเรื่องราวแบบนี้ดารามันก็ต้องมีการพูดถึงอะไรบ้างไม่เคยคุยกับพี่อำเลยเรื่องข่าวไม่เคยเอามาตั้งประเด็นว่าเครียดว่าไม่เคยเป็นแบบโหมดนั้นรู้สึกยังไงอะไรอะไรก็ออมเหมือนเราอาจจะเป็นแบบคู่ที่รู้สึกว่าคบกันนานอยากเบรกชาวเน็ตเรื่องอักษรย่อบ้างไหม ก็ยังไม่แต่งแต่ว่ารักกันดีค่ารักกันมากเลย ยิ่งคบนานยิ่งเข้าใจกันมากขึ้น เรารู้สึกว่ายิ่งนานเรายิ่งเกิดความเข้าใจกันมากขึ้นเราจะรู้ว่าคือตอนนี้เขามีวิธีคิดยังไงรู้สึกยังไงสมมติเรื่องนี้เคยโกรธเมื่อปีแรกๆแต่ตอนนี้ไม่โกรธแล้วอะไรแบบนี้มันคือความเข้าใจกันมากขึ้น มันคือความที่เราอยู่ด้วยกันเจออะไรแล้วก็ช่วยกันแก้ปัญหากันมันคือการที่เราอยู่เคียงข้างกัน ยิ่งคบนานไม่มีหรอกกระชุ่มกระชวยจริงๆตัดหวานมันไม่มีความอย่างนั้นก็คือมันมีความแบบเดิมๆแต่ว่ามันก็ยังเป็นอยู่คือความหวือหวาในหัวใจเหมือนแรกๆที่เราคบกันมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนึกออกไหมทุกวันนี้อยู่ด้วยกันเจอหน้ากันยิ้มได้แล้วก็ไม่สร้างความทุกข์ให้กันเราว่าอันนี้มันเป็นความอะไรที่ดีๆนะพอมันไม่หวือหวาเหมือนแรกๆก็ไม่น้อยเราคิดว่าความรักจริงๆมันต้องเป็นแบบนี้แหละคือถ้าเราเรียกร้องความหวือหวาในชีวิตตลอดเวลามันไม่รู้ว่ามันจะไปจบที่ตรงไหนเพราะอันนี้คือสัจธรรมของความรักก็เหมือนที่เรามองพ่อแม่เราพ่อแม่เราเขาก็ไม่ได้มานั่งหวือหวากันตลอดเวลา แต่เขาก็มีเติมความรักความห่วงใยความนึกถึงกันความที่ฉันอยู่เคียงข้างเธอยามทุกข์และยามสุขอะไรแบบนั้นพร้อมแต่งแต่ยังไม่ใช่ปีนี้ตอนนี้เราไม่คิดเลยคือเราคิดว่ามันเป็นเรื่องของพิธีการแบบนี้ดีกว่าแต่สำหรับเราจริงๆนะยังไงก็ได้ เพราะเรารู้อยู่แล้วว่ายังไงเขาก็อยู่เคียงข้างเราคือเป็นความรู้สึกที่เรารู้สึกได้คำพูดที่ทำให้เราเชื่อมั่นไม่มีเลยค่ะพี่อามไม่มีคำพูดหวานๆเลยหลายคนอยากให้เราแต่ง เราว่าเรื่องนั้นมันเป็นพิธีการที่มันต้องมีวาระเวลาที่เหมาะสมของทั้งคู่ปีนี้ไม่ทันแน่นอนงานเยอะมากไม่ต้องเตรียมตัวสวยทุกวันพูดจริงๆไม่ชอบรู้สึกว่า ต้องตั้งความหวังให้คือไม่ต้องอะไรเลยส่วนพร้อมเป็นเจ้าสาวไหมยังไงก็ได้ค่ะ ลั่นทุกอย่างต้องรอฤกษ์ยาม จริงๆ ตอนนี้มันเป็นเรื่องของการที่เราโฟกัสเรื่องธุรกิจด้วยมันเป็นอะไรที่ยากสำหรับเราเหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นเรื่องใหม่ๆในชีวิตเราที่เราโฟกัสมากๆเราตั้งใจกับสิ่งนี้จริงๆ ก็เลยคิดว่าเวลา และโฟกัสออกมามันเลยไปอยู่ตรงนั้นแล้ว เรารู้สึกดีที่เราได้เขาเป็นที่ปรึกษาในหลายๆ เรื่องแล้ว เรารู้สึกว่าเรากำลังสนุกกับด่านนี้อยู่เราไม่ใช่คนแบบอุ้ยทำไมฉันไม่แต่งงานมันไม่ใช่เป็นอย่างนั้นนะคะแต่มันแค่ชีวิตเรา timing ในตรงนี้มัน ยังต้องทำสิ่งนี้ก่อน คบกันมาเข้าปีที่ แปด แล้วค่ะเราก็ต้องดูฤกษ์ยามอะไร ด้วยไม่ใช่อยากว่างเมื่อไหร่มันก็ต้องมีฤกษ์ยาม หลายคนบอกออร่าเจ้าสาวมาแล้วนะ บ้าจริงเหรอไปเรื่องอื่นดีกว่า